สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันพุธ นะครับที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องอยู่ที่ตลาดพรเพชรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นตลาดอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลมุกอินเตอร์นะครับ นะเป็นตลาดที่ใหญ่ครับมีหลายตึกนะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับ มาไกลยักน้อยครับมื้อนี้เอาออกมา พาพี่น้องก็เบิ่งตลาดใหญ่ๆนะครับจักเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวดิพาเราเบิ่งว่ามีอันใดแนวนะครับเด้อ นะครับ
แกง
นี่สวัสดีครับแม่ค้าครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้แม่ค้าได้หยังมาได้ครับผู้หลายอย่างตัวนี้
จ้านี่แต่
อืม
นั่งจักรจันทร์แม่งแข้ง
อันนี้เป็น อันนี้เป็นจักรจันทร์เนาะ
จ้า
จักรจันทร์เป็น
อันนี้จักรจันทร์
เป็นตัวอ่อนมันบ่ครับบ่
จ้าเป็นตัวอ่อนจ้า
โอ้เป็นตัวอ่อนของจักรจันทร์นะครับนี่ตัวอ่อนจักรจันทร์
อันนี้แม่งแข้งจ้ะ
โอ้อันนี้แมงแข้งคอเนาะ
จ้าแม่งแข้งคอแม่งแข้งคอ
แมงแข้งคอ อันนี้เป็นตัวอ่อนของจักรจันทร์นะครับเด้อ
อันนี้ตัวอ่อน
อืมตัวอ่อนจานละร้อยบาทนะครับ
จานละร้อยจ้า
ตามป้ายนะครับนี่ป้ายร้อยบาทเอา อันนี้เป็นจักรจันทร์อ่อนแล้วก็เป็นแมงแข้งคอนะครับ
จ้าอันนี้ที่โปมค่ะ
แมงแข้งคอ แมงแข้งคอที่ได้จากต้นข้อนะครับได้ต้นมะข้อ กับแมงแข้งจิกได้จากต้นจิกนะครับ อันนี้เป็น จีซ้อนป่ะครับป่ะ
อันนี้จิรอจ้ะ
โอ้กิโลนะครับกิโลกิโลจีซ้อนบ่คือกันเนาะ
จิรอจิโปม แม่นจ้ะ
กิโลจีซ้อนจีโปมแล้วก็ตามไปด้วยไข่มดแดงด้วยครับเด้อ
ไข่มดแดง
เอาไข่มดแดงนะครับไข่มดแดง ไข่มดแดงเอาเบิ้งคักๆเลยครับพี่นะครับได้หลายเลย ชึบเอาเบิ้งก้อนแม่ค้ากำลังขายอยู่ครับ
แม่แถมให้
นะครับผมบอกมันหลายครับอยู่ตลาดพรเพชรนี่
แม่ว่าของ
นะครับ เป็นของปลาหลายตลาดพรเพชร นะครับของปลาหลายเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งคักๆเลยครับเพราะว่า เป็นตลาดของปลาคักๆเลยเด้อคุณน่ะ เต็มกะละมังเต็มบักหลายเลยเนี่ยไข่มดแดงนะครับ เอาหลายๆเลย เพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้น ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อืมนะครับกำลังขายกำลังขาย แม่ค้ากำลังขายอยู่ครับ แม่ค้ากำลังขายเดี๋ยวผมรอกันเด้อ อืม อืมสวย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 ถ่ายเบิ้งครับ ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ แม่ค้าอ่อน ไข่มดแดงตรงๆ ห้าสิบบาทห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเท่านั้นตรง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 โอ้งามเลย สวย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 ๆนะครับ อืมสวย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 
ที่รอชุด
อืมสวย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 ไข่มดแดง ร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวแล้วก็เห็ด
เจ็ดแต่ผักหวานนี่แหละ
อืม <laughs> อืมครับ
กับเห็ด
ห้าสิบบาทหมอบอกไง
มีสองอย่างค่ะ
อืมสองอย่างห้าสิบ โมมีเงินกับสแกนก็ได้ แม่ค้าคือสั้นสมัยเนาะ อืม เอาตลาดพรเพชรได้ครับเด้อตลาดพรเพชรพวกนี้ก็เป็นแมง กินนู่นเนาะ
อืมเอา
แมงกินนู่นเลยเอาเอาแมงกินนู่นเด้อผักหวานเด้อ อืมแมงกินนู่นผักหวาน แมงกินนู่นผักหวานเนาะของเฮาแม่ค้านี่มันมันหลายเลยครับผมอยู่โดดจักหน่อย <laughs> อยู่เหิงจักหน่อยครับเป็นแมงกินนู่นหน่อยแมงกินนู่นใหญ่ก็มี
อาจจะแฟน
ตัวตั๊กแตนก็มีได้ครับเด้อคุณผักหวาน เอานี่ห้าสิบบาทนี่แกงหมอบางไงกับว่าหมอเด้อเอามาหาแม่ค้านะครับ ตลาดพรเพชรเอาขอบคุณหลายแม่ค้าเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายครับแม่ค้าคนสวยเลยขอบคุณหลายครับ
จ้า จ้า
บ่มีเงินกับมาเด้อแม่ค้ารอทุกมื้อครับ
แกนได้
รอทุกวันอยู่นี่แหละตลาดพรเพชรนะครับเด้อ อืมเอา มาทางด้านนี้สวัสดีครับแม่ค้าครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับของเฮากับ สินค้าไข่มดแดงเหมือนกันเนาะ
จ้า
ไข่มดแดงแล้วก็เห็ด
ไปโรงเรียนแล้วก็เห็ด
เห็ดห้าสิบบาท อันนี้ไปแล้วนะครับห้าสิบบาทขายดี เอาห้าสิบบาทเสียงได้หมอบอกไง นะครับก็ล่างจัดใส่อีกเลยครับแม่ค้ากำลังจัด ไข่มดแดงร้อยหนึ่งแล้วครับเนาะ
ข้าวมันแดงของละร้อยจ้า
กองละร้อยนะครับแมงแข้งข้อ
ไม่แค่ก็ร้อยจ้า
ร้อยเดียวนะครับอืม เอาร้อยเดียวเด้อช่วงนี้ก็เป็นแมงกินนู่น
ที่นอนก็ถุงละร้อยค่ะ
แมงกินนู่นละร้อยนี่ว่าเบิ้งยุดพี่ครับพี่ อ๋อเตรียมให้พี่น้องเด้อนี่เด้อ
นี่นางอ่อนมันค่ะ
เอาเตรียมไว้ให้พี่น้องพูดบ่อยากครับ ตลาดพรเพชรมาเลยนี่
คะแนนสดๆค่ะ
ได้กินนะครับมีทุกมื้อบ่มีวันปิดเด้อแม่ค้า ไม่มีวันปิดราชการนะครับรอพี่น้องที่นี่ตลอด
อะไร
เอาทั้งสองเลยแหละครับเนี่ยเอาแม่ค้า ทายโดนเล็กน้อยครับแม่ค้าสองเพราะว่าสินค้าแม่ค้าหลายหลาย
ค่ะ
เป็นตาสะอ่อนครับอืมพี่น้องอยากกินตัวอ่อนก็ได้ครับนี่ อันนี้เป็นตัวอ่อนด้วยเนาะ
จ้าเป็นตัวอ่อนค่ะ
อืมตัวอ่อนด้วยครับเด้อ
อันนี้เป็นตัวตัวใหญ่ค่ะ
อืมตัวใหญ่นะครับ ตรงๆเลยเนาะ
จ้า
อืมเอามาหาแม่ค้าด้วยครับเด้อ
ตรงเลยค่ะ
ตลาดพรเพชรอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนี่ถือว่า หลายครับหลายหลาย ผมเบิ่งแล้วถือว่าหลายนะครับพี่น้องมานี่ สนุกเลือกเลยของปลาเด้อสนุกเลือกเลยนี่
แปดโมงเช้ามาเลย
มาหาแม่ค้านี่เอาขอบคุณหลายแม่ค้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ขายดีนะครับ
จ้า
ครับขอบคุณหลายเด้อเอา แม่ค้าก็ใจดีครับขายของก็ดี เอาผมมาเบิ่งทางพี่ก่อนบาทนี่ นี่นะครับมาหาน้องคนสวยเพิ่นบัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องคนสวยเลยนี่ครับขาย อึ่งเนาะ
ขาย
อึ่งกิโลเท่าไหร่ล่ะอึ่ง
โลละสี่ร้อยจ้า
โลละสี่ร้อยเนาะอึ่งนะครับได้อึ่งย่ามฝนตก
อันนี้สองร้อยบาทครึ่งโล
อืมสองร้อยบาทครึ่งโลสองร้อยบาท ฝนตกแล้วสิอึ่งสิออกหอยเดื่อนะครับ บ่แม่นรุ่นสุดท้ายแล้วบ่หอยเดื่อนี่เนาะ
จ้า มันแล้วช่วงนี้
<laughs> มันเลยช่วงนี้มันเลยครับเป็นหอยเดื่อที่มันนะครับช่วงนี้ พี่น้องเอาไปกินสิบ่ขมเลยสิมันย่ามนี่เด้อ นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายกิโลเท่าไหร่ละ
สองร้อยห้าสิบบาทจ้า
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทกับโปแพงนะครับเด้อ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แถมไปด้วยหนังแห้งหนังแห้งมัดละร้อย หนังแห้งมัดใหญ่ๆเลย หนังแห้งนะครับไข่กับมีเด้อของน้องเพิ่น เอาฟองละสิบบาทนะครับไข่ไข่ เอาตลาดพรเพชรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร อ่าขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขายดีนะครับขายดีเลย
จ้า
ขายดีเลยครับเดี๋ยวผม มาด้านนี้สักหน่อย เดี๋ยวนะครับ มาไข่มดแดงด้านนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ด้านนี้ดูด้านนี้สวยๆเลย สวัสดีครับแม่ค้าครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้แม่ค้าหน้าตาดีๆเลย ตลาดพรเพชรครับแม่ค้าหน้าตาดีใจดีพร้อมเด้อ
จ้า ขายผักหวานแม่เป่งนะคะเด้อ
ผักหวานแม่เป่ง ผักหวานกรอบแบบไงผักหวานปลานะครับนี่เนาะ
จ้าผักหวานปลาค่ะกอละหา
ผักหวานปลาได้ครับเด้อห้าสิบบาท จานบักไง เอาไปแกงแกงจะผักหวานกับแซ่บด้วยเนาะ
จ้ามาแกงผักหวานใส่ไข่มดค่ะ
แกงใส่ผักหวาน อันนี้เป็นแมง แม่เป้ง
จ้าแม่เป่ง
ห้าสิบบาทนะครับแม่เป้ง แม่เป้งสีมาคู่กันกับไข่มดแดง ไข่มดแดงของแม่ค้าเพิ่นสวยสวยครับตรงขนาดเลยเนาะเนาะ
จ้า
ตรงๆเลยนะครับตามป้ายเด้อห้าสิบบาทถือว่าบ่แพง ห้าสิบบาทนะครับนี่โอ้เป็นตาแซ่บดีเลยนะ คุณนะครับอืมผักหวานกับสดๆ ตลาดพรเพชรกับของใหม่ของสดตลอดเวลาเลยครับอืม นี่รอพี่น้องอยู่นี่แหละเด้อ ทุกวัน
จ้า
ทุกวันเลยนะครับอ๋อ ถูกๆของป่า ของสูง
ปลาจากธรรมชาติของ
จากธรรมชาติ ไม่มีเงินก็สแกน <laughs> ท่านสมัยเนาะ แม่ค้าท่านสมัยเลย อืมเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ค้าคนสวยขายดีนะครับ ขายดีครับอืมขอให้ขายดีๆ ชุบ เอาขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ หอยเดื่อ แม่ค้าหอยเดื่อมันๆเลยนะครับ หนังแห้งก็มี โอ้บอกหอยกิโลเท่าไหร่ของเฮาครับ สองร้อยเท่าไหร่ โอ้สองร้อยห้าสิบครับหอยเดื่อมันมันครับย่ามนี่ ย่ามนี่สิมันเด้อครับหอยเดื่อเด้อ อ๋อนอกจากหอยเดื่อแล้วก็มีพวกนี้แหละครับแมงแคงค้อ จานละร้อยตามป้าย แมงแคงค้อนะครับเอาตัวอ่อน ตัวอ่อนจักจั่นบ่ครับนี่ผม โอ้ตัวอ่อนจักจั่นนะครับเอา ตลาดพรเพชรครับพี่น้องอยากกินแนวนี้เด้อ ให้มาหาแม่ค้านะครับ <laughs> ทางคุณคือมวลเนี่ยเอาขอบคุณหลายแม่ค้าเด้อ ขอบคุณหลายครับ <laughs> ไปทางใดก่อนเดี๋ยวผมเบิ่งเอาหัวมุมๆกัน เอาของเฮาเป็นหยังครับนั่งอยู่นี่ ฮะ อึ้งบ่ อึ้งอึ้งเอาอึ้ง โอ้สวัสดีครับแม่ค้าครับ
ค่ะ
นี่นะครับแม่ค้า นะครับขายทุกอย่างแผงนี้จะ มีแต่อย่างนะเดี๋ยวผมเริ่มเบิ้งป่าได้ครับเด้อป่าย้อน เอาครับป่าย้อนครับป่าย้อนแม่น้ำโขง นี่ป่าย้อนแม่น้ำโขงปิ้งมันๆเด้อแม่น้ำโขง นะครับ จานเท่าไรแล้วครับร้อยหนึ่งบ่
จานละร้อย
จานละร้อยปลาย้อนนะครับอืม เอาน้ำผึ้งได้ขวดละสี่ร้อยมีหมดอยู่นี่ผักหวานห้าสิบบาท
ไข่มดหาซิบแม่เป้งหาซิบ
แม่เป้งห้าสิบไข่มดห้าสิบเห็ดบดห้าสิบ
จ้า
อืมนะครับเอา ชัดเจนได้ไหมค่าเด้อนี่เด้อห้าสิบบาท เป็นไข่มดแดงตรงๆเลยเนาะนี่เนาะ
จ้า
มดแดงไข่ตรงๆนะครับเอาสดๆใหม่ๆจากป่าจากดงนี่ เอาไม้ใหม่พี่น้องได้กินเด้อ อันนี้คือแม่เป้งเนาะนี่เนาะ แม่เป้งนะครับนี่แม่เป้งกับมีแม่เป้งที่มาคู่กับไข่มดแดง ไข่มดแดงกับแม่เป้งห้าสิบบาทชัดเจน โอ้คุณนะ เต็มเลยเลยครับเต็มเลย สองเลย โอ้นี่พัดลม สั่งมาแต่นอกว่าพัดลมนี่ก็ดีนะ
ไล่แมงวัน
<laughs> ไล่แมงวันนะครับท่านสมัย สแกนก็ได้เนาะบ่มีเงินเนาะ
สแกนก็ได้
บ่ต้องใส่ระบบเงินสดนะครับสแกนก็ได้พี่น้องสแกนก็ได้เด้อ เอาให้มาหาแม่ค้าครับนี่แม่ค้าใจดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
อยู่ตลาดพรเพชรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ค่ะ
เอาเป็นตลาดบักใหญ่แหละครับหลายตึกขนาดเลยผมย่างเข้ามานะครับผมมาเป็นครั้งแรกครับตลาดใหญ่ เพราะนั้นกดิท่าให้พี่น้องได้เบิ่งคักๆเลยครับเด้อแต่ละแม่ค้า เพราะว่าสินค้าของแม่ค้านี่น่าสนใจดีครับ
แม่ค่ะ
ถือว่างามดีเอาไหมครับปลาครับ
ค่ะแม่ปลาย่อนจ้า
อืมปลาย้อน อืม ขอบคุณนั้นขอบคุณมากนะครับ แม่ค้าครับ
ค่ะขอบ
แม่ค้าเอาขายดีนะครับ
ค่ะ
ครับขายดีเลยแม่ค้า นางน้อยได้หยังมาขายละ
น้องวัวค่ะ
โอ้อันนี้น้องวัวบ่
ค่ะ
น้องวัวเลยครับกิโลเท่าไหร่ครับน้องวัว
โลละสามร้อยห้าสิบค่ะเป็นน้องคลอดค่ะ
โอ้สามร้อยห้าสิบ ของพ่อนะครับน้องคอดแท้ๆเลยเนาะของแท้ๆได้น้องวัวเลยครับ เอากิโลละสามร้อยนะครับหนังแห้งก็มี
สามร้อยห้าสิบ
หนังแห้งก็มี ร้อยเดียวป่ะครับ
อันนี้ร้อยเดียวค่ะ
มัดบักใหญ่เลยป้าโถ
อันนี้ร้อยแปดสิบมัดใหญ่
ร้อยแปดสิบมัดใหญ่ยาวเป็นฟุต มาหาน้องคนเด้อเราสนใจน้องเนาะน้องวัวนี่เนาะ <laughs> เอาน้องนั่นก็มีแมงแข้งจิกนะครับแมงแข้งจิกร้อยเดียว แมงแข้งจิกแมงแข้งคออืมเอาสวยๆ ของน้องเพิ่นเนาะ เอา ตลาดพรเพชรบวนได้กินแล้วครับเอาพี่น้องมาเด้อ หลายนะครับตลาดพรเพชรอืมเอา สุกไส้บ่เนี่ย
ค่ะ
โอ้สวัสดีครับ โอ้มาแต่สายเลิกเรียนแล้วบ่ ท่านไปโรงเรียนสวัสดีครับ
เชิญแล้วค่ะ
มันเป็นตาว่าเก่งใจ
เอาเลยไหมคะ ดูก่อนได้
น้องวัวครับ ขอบคุณหลายหลายเด้อ ขอบคุณหลายครับ อืมสวัสดีครับแม่ค้าครับ แม่ค้าสวยๆเลยบ่าวนี่ ไข่มดแดงพ่อสวย ใหญ่ๆตรงๆอันละร้อยเนาะ ใหญ่ๆตรงๆอันละร้อยก็มางามกันเนาะ มาจากป่าได้อครับเด้อมาจากป่าใหม่ๆสดๆทุกมื้อเนี่ย ห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง เอา ก็จะกินของป่ามาตลาดพรเพชรบ่อึดนะครับ ให้มาหาแม่ค้าเพิ่นอันนี้คือแม่งแข้งพ่อบ่ครับ
บ่เป็น
โอ้แม่เป้งจะมาคู่ไข่มดแดง เนาะแม่ค้าเนาะ จะมาคู่ไข่มดแดง แม่ค้านี่พี่พี่พี่
มาจากไข่มดแดงค่ะ
ใช่เบิ่งทั้งพี่ก่อนนี่ได้หลายนี่เนาะ นัวของแม่ค้าหมดอะไรอยู่นี่เพราะว่า มันหลายครับของปลาสิหลาย ตลาดพรเพชร เอาอยากกินมาเลยเด้อนี่เอาเลยหลายเลยชึบ โอ้ สวยๆเลย แม่ค้าก็สวยๆเนาะขอบคุณหลายนะครับเด้อขายดีนะครับ
ค่ะ
อืมขายดีครับนี่นะครับเด้อ
เอาอย่างเนาะค่ะ
อืม มาหาแม่ค้าเพิ่นเด้อครับ อืม นี่ น้องเพิ่นขยันเด้อนี่ ใส่ขี้ตลอดเลย <laughs> คันบ่บีบออกนี่บ่แซ่บแม่นบ่
บีบ ทั้งวันเลยแหละครับ บีบเบิดมื้อเลยครับ
อืมบ่บ่แซ่บเลยเนาะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าฮวกเนาะ
ครับ
ฮวกกบด้วยครับเด้อ ห้าสิบบาท หอยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
สามอันร้อยครับ
โอ้สามอันร้อยโอ้ยอ่านกำหน้ากับหลังแล้วบัดนี้ อันนี้อ่านเป็นไส้ขี้แล้วนะครับนี่เด้อพี่น้องเอาไปกินมกใส่ผักอีตู ใส่พริกหลอได้เลยเนี่ยแซ่บๆนะครับน้องเพิ่นคนขยัน
ไปหมูไปมกแซ่บครับ
น้องเพิ่นขยันเด้อ อืมสิเฮ็ด เอาไว้หมดสะอาดสะอ้านดีแล้วบัดนี้ หอยเดื่อก็มีเนาะร้อยหนึ่งบ่เนี่ย
ร้อยเดียวครับร้อยเดียว
หอยเดื่อนี่มันสิหมดแล้วเด้อครับเด้อฤดูนี่มันสิมัน มันสิมันมันบ่ขมเลยเลยแซ่บเลยเนาะ
แม่นครับฤดูนี้มันมัน
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บมันเลยครับเด้อหอยเดื่อมันมันนี่มัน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 หอยเดื่อหอยเดื่อภาษาผู้ไทยเอิ้นหอยเลอหอยเลอ
อืมเรือ
หอยเลอหอยเลอหรือหอยเดื่อนะครับภาษาไทยเนาะอืมเอาพัดลมเฮาคือบ่เปิดติ <laughs> มันบ่มีรางวัล
ไปเลย มันบ่มีแมงวันเลยวันครับ ครับผม
โอ้สะอ่อนแต่พัดลมแล้วน่ะ
ถ้ามันมีแมงวันผมก็เปิดหมุน
น้อยๆแต่ว่าหมุนดีแต่บ่
แม่นครับหมุนดี
อืมสั่งมาแต่นอกบ่นี่
ทางนี้แหละครับอยู่นี่
<laughs> เฮ็ดเองบ่
<laughs> ทางมาจากในเฮานี่แหละครับ
เอา โอ้พ่อค้าอารมณ์ดีใจดี ขยันพร้อมเด้อนี่ฮวกกบมาเอาครับ ตลาดพรเพชรนี่ล่ะมีทุกมื้อบ่
มีทุกมื้อครับ
ทุกมื้อเนาะ
ครับผมทุกมื้อ
ไม่เคยขาดเลย
ครับ
ไม่มีวันหยุดราชการเลย
ไม่มีวันหยุดครับ
<laughs> ผมมีวันหยุดราชการเด้อ
ขายมื้อครับ หมดฤดูพุ่นละครับยังบ่ได้ขาย
เมื่อฤดูเนาะ
ครับขายจนหมดฤดู
เมื่อฤดูก็เอาไม้มา
แม่นครับขายอย่างนี้ครับ
อืมเอา ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ
ขายดีนะครับ
ครับ
อืมขายดีเลยนะโอ้นะครับพ่อค้าใจดีมากโอ้สวัสดีครับปลากดปลากดปลากระแยงปลากดนะครับนี่ปลากดแม่น้ำโขงแนวหายากอันละร้อยนะครับจานหนึ่งร้อยหนึ่งพ่วงละสองร้อยบ่ร้อยเดียวคือกันโอ้เป็นโลเป็นโลนอกนั้นก็มีนี่แล้วมากันนี่เนาะแนวหายากที่นี่เขาเอิ้นมาหยังก่อนนี่โอ้นะครับอืมนี่ให้กินซุปหอมหวานดีได้นี่บักม่วงก็มีตลาดพรเพชรครับเอาอยากกินปลากดปลากดแม่น้ำโขงนะครับให้มาตลาดพรเพชรร้อยเดียวมาหาแม่ค้านะครับพาพี่น้องอยู่ทุกมื้อเด้อนี่มาทุกมื้อเนาะครับเนาะมาทุกวันนะครับเอาพี่น้องอยากกินปลามาเลยเด้อปลาแม่น้ำโขงครับปลากดครับปลากดนะครับปรากฏว่านี่แหละเอา <laughs> ขอบคุณหลายๆได้แม่ค้าเด้อขอบคุณหลายๆครับ
เสือดำๆนี่
ขอบคุณหลายๆอืม <laughs> หิวเข่าวสวัสดีครับ
ค่ะ
บักม่วงยำเอาหมดแล้วบ่ครับบ่ขายดีตัวเนาะมะม่วงยำนะครับเด้อ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
ยำ ยำมะม่วงโอ้มะม่วงน้ำปลาหวานน้ำปลาหวานชุดละเศร้าชุดละสี่สิบ
ค่ะ
อืมนะครับ
ยี่สิบค่ะ
มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ นี่เอานี่ให้เมียชิมด้วยนี่ด้วยนี่ชิมชิมฟรีครับชิมฟรีชิมฟรีอ๋อนี่บักม่วงบักม่วงหยังแก้วขมิ้นบ่
เป็นมะม่วงสามฤดู
โอ้บักม่วงสามฤดูเอามาละยำไหมละให้เอาไหมครับโอ้ผู้ซื้อเนาะผู้ซื้อหน้าตาดีแต่เนี่ยชิบเอาลดได้เอาขอบคุณหลายแม่ค้าขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายอันนี้ผู้ซื้อบ่ครับ
มันผสม
ฮะ
มันผสม
อืมแม่ค้าผู้ซื้อสวยๆตัวนี้